ต่อป่ะ
นั่นไงเข้าต่อไอ้เหี้ย
อ่ะยังไงหลุด
เอ้ยยังอยู่นั่นน่ะ
ยัดยัด
สายขาดว่าสายไม่ขาดนะ
ไม่ขาดครับไม่ขาด
สองตูมแรก ปลากำชัยชนะไป
โอ้โห สายไม่ขาด
เบ็ดเละเลย
เบ็ดเละทั้ง
หักไปเงี้ยงหนึ่งเหรอ
ล่างทั้งบน
หักไปเงี้ยงหนึ่งป่ะน่ะ
ฮะ
หักไปเงี้ยงหนึ่งป่ะ
เลี้ยงเงียงหักด้วยแล้วครับไปหมดเลยครับ
ง้างด้วยหักด้วยเอา โอ๊ตเดินไปนู้น แล้วตีไปหากองหินกองนู้นตีไปหาฝั่งนู้นน่ะตีไปเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าเดินออกออกไป
เราไม่เสียเวลาเปลี่ยนเบ็ดนะเปลี่ยนตัวแม่งเลย สองไม้สองตัวกัดมันโหดมากเลยนะ
สองไม้สองตูมมันชนะหมดสองตูมเลย เอ้าโดนสามตูมสามตูมสามตัว
สามตูมครับ โอตี โอตีสี่เลย
โอ้โหเฮ้ย
ไม่นอนอ่ะ
โอ้โหเฮ้ย ไม่มาเลยเว้ย
เฮ้ยให้มันยังไม่
ชี้ค่อมสายป่ะน่ะ
ฮะ
อ๋อตีค่อมสายป่ะน่ะ
ไม่ไม่เข้าไม่เข้า
ความครับ
เฮ้ย
เดินเดเดิน
เดินเดินเลย
นิ่งขนาดนี้มันปลาอะไรอ่ะ
มันติดต่อ
อ๋อเข้าต่อ
ถูกนะจัดว่า
ปลาไปแล้ว
ปาไปแล้วแต่ว่าเรือยังดูไป
มันติดเชือกนี่
โดนสายเป็ดลาว
เป็ดลาว
เออโดนเชือกเบ็ดราวเก่า
ปลาไป
สามตูมสามไม้ ปลาชนะลวดสามตัวเลย
ไปเลย
ไปยืนคู่กันเลย
แล้วมากับพี่เอครั้งแรกล่องนี้นี่คือตีอะไรไปก็โดนหมด โอ้ ตกปลาอะไรไม่มี action เลยอ่ะ
เฮ้ยมัน
คันไม่มี action เลย
เฮ้ยมันเอ้ยมันกดกระแทกหัวตุกๆวะ เฮ้ยทำไมไม่ร่อนเลยอ่ะ เฮ้ยมัน
สงสารปลาพี่ดูคันดิ
เฮ้ยทำไม ไม่มันไม่ร่อนเลยอ่ะทำไมมันทื่อตรงๆงั้นนะ มา item แปลกวะเนี่ย
ประตู
อ๋อกระสูบ กระสูบขี้เกียจนี่หว่าไม่ซ้ายไม่ขวาเลย
ปกติต้องเบ๋
คันมันคันมันแบบไม่ให้ออกเลย
คันยังใช้ไกด์ไปสี่ตัวเองพี่
เออ
คันยังไม่ได้ออก action เลย
อ๋อ มันรู้ว่าเป็นคาราโดะมันบอกไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ยไซส์ดี
อ่ะลากเข้ามา ลากไปที่เรือก็ได้เอาเอาเอา gripper เราจับอะ กด free spool ให้ยาวครับ รวมๆเกือบสองโลอ่ะ
ดูเหยื่อก่อนเหยื่อก็ใหญ่
เหยื่อก็ใหญ่คันก็ใหญ่
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
ปลาจำเป็นต้องใหญ่ตามด้วย โอ้ร่วมๆสองกิโลแล้วครับ งัดเลยมันเหนียวต้องจับตรงส่วนโค้งของตัวเบ็ดแล้วงัดเลย เออ มาดูกันหน่อย นี่ ปลาใหญ่เหยื่อใหญ่ โอเค ไปปล่อยไป
ครับ เอาภาพนิ่งไง
ก็นี่ก็ภาพนิ่งแล้วนะ
อ๋อ นึกว่าที่ถ่ายวีดีโออยู่
วิดีโอด้วยภาพนิ่งด้วยไงมันแต่ถ่ายไปพร้อมกัน
อ๋อ
โอเค ปล่อยเลยครับ เราต้องไปหา item สวยๆ item ดีๆ
ตกสองปลา
เอาเป็นปลาพวง
เอาคันชะโดมาตกกระสูบ แม่งโค้งตีตรงนี้นะโดนเลย ให้พี่เอถ่ายให้ชูพี่เอเลย อะไรวะบอกให้เราตีนู่น ตัวแรกตัวแรกอ่ะพี่เอถ่ายรูปให้พี่ ถ่ายอยู่เป็นถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายแล้วครับปลดปล่อยได้เลย
ตีก็นั่งตีข้างกัน
ไหนมาดูหน่อยสิ อ๋อกินแลมเพจ
โหต้องกินลำเพจแล้วนี้
โอเค ปลดปล่อยเลยครับ เดินไปไหนไกลไปแล้วแค่เดินไปก็พอแล้วแค่เดินไปก็พอแล้ว
เขาเหยียบ ต้องยืนที่เดิมเป๊ะ
โอ้โห
ยืนตามรอยเท้าเลยเนี่ย
ใหญ่ขนาดไม่รู้ว่าเป็นปลา <laughs> คิดว่าตอ
ผมให้เกียรติรอดูเลย นี่เบรกสุดนะเนี่ย
อันนี้น่าจะกระสูบนะล่อนไปล่อนมา ล่อนกระชากเอ๊ะ
เฮ้ยอะไรวะ
กระสูบกระสูบกระสูบใหญ่
สูบสูบสูบ
โอ้สูบใหญ่
ไม่โบแล้วโว้ย
มาได้สูบใหญ่วะ
มันติดอะไรมา
ติดตัวสายนี่แหละพันคอผมกินสมิธเลยนี่หว่ากิน
กินหมดตัวเลยครับ
กินมิดเลย กลืนเลย
โอ้ไม่ธรรมดานี่ไม่ธรรมดา
กลืนแลมเพจเข้าไปเลย
น้ำเพจสิบแปดกรัมอ๋อ
กลืนหายเข้าไปเลยล่างครับ
เฮ้ยใหญ่นี่ว่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยตกปลาใหญ่เป็นเหมือนกันเนี่ย
<laughs> เฮ้ยรู้เสียงน้ำเสียงเปลี่ยนแล้วมีความสุขแล้วด้วย
ขิงได้แล้วไง
จับท้องแล้วปลดครับ
โอ้ยสูบอ้วนเว้ย
นี่ไซส์รับแขกครับ
โอ้โหกินขนาดนี้
กินจริง
จะปลดยังไงล่ะลูก
กินจริง
แล้วก็ปลาอยู่ข้างล่างแล้วพี่
ข้างล่างใช่แสดงมันถอยลงมา มันถอยบ่ายโมงแล้วไงปลาถอยลงหลุม ลงร่องน้ำ
ปลดยากเหลือเกิน
โอเค
สะบัดทีเดียวหลุด เอาเอาเอาปลากูปลากู
<laughs>
ยังไม่ได้ถ่ายรูป ปุ๊บหลุดนั่นเกือบแล้วกู
เกือบหลุดเหรอ
เกือบหลุดมือมือดิ
สบายใจแล้วนะตอนนี้
อยู่เฉยครับอยู่เฉยนั่นแหละ นั่นแหละ
เปื้อนดิน
โอเคปล่อยได้เลยครับ
มีสอง สาม
<laughs> ปลารับแขกไซส์เนี้ย <laughs> ต้องไซส์ที่ทำเบ็ด single hook ง้างอ่ะอันนั้นน่ะไม่รับแขก single hook เหงียดเป็นเส้นตรงอ่ะ
ต้องหมุนเรือนิดนึง
กินมันไม่
ไม่ต้องหมุนแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆอ่ะ
อัดไปเถอะอัดไปเถอะ
ให้มันคือ
โอเค มีซ้ายมีซ้าย
กินกันข้างๆเรือเลยนี่แหละ
<laughs> มีซ้ายนิดนึงโอ้ว้าว
สำหรับแขก
ติดพุงอ่ะ
ว้าว ติดคอติดปากติดปากดูอยู่ โอ้แป๊บนึงใจเย็นๆลูกใจเย็นๆโอ้ โอ้แรงเยอะจริง
ยกขึ้นเรือนะ
ปล่อยสายยาวๆจับช็อคนะอย่าอย่าหมุนอย่า
พอ
ๆได้
อย่าเก็บสายพออยู่จะเก็บสายกดฟรีปูน กดฟรีปูนให้สายยาวๆ
แล้วก็
อ่าพอยังงัดคันขึ้นจับช็อครีบ อ่า
โอ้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 
เอาละครับจับช็อคโอเคอยู่แล้วไม่ต้องเอาขึ้นมาไม่ต้องเอาขึ้นมา
ว้าว
อ่ะ
นี่ฮะ
หันมาเลย อ่าฮะ
ขออุ้มทอง
นำไปสี่หนึ่งแล้ววะ
สวัสดีครับ
<laughs> เอ๊ะเมื่อกี้บอกจะไล่ทันเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเคปลดได้เลยครับปลดปล่อยไปเลยครับ